สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาไลฟ์สดวิเคราะห์กราฟนะฮะ ประจำสัปดาห์ที่ 3 ตุลาคม 2565 นะครับ เดี๋ยวรอสมาชิกเข้ามากันสักครู่ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งนะครับ ขออนุญาตแชร์ไลฟ์สดก่อนนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีหนึ่งคนดูคนแรกนะครับ ที่เข้ามารับชมนะฮะ ทักทายพูดคุยกันได้นะครับผม เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะฮะ เดี๋ยวรอเข้ามากันก่อนเดี๋ยวดูกราฟรอกันไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ก่อนนะครับ ขออนุญาตแชร์ไลฟ์สดลงกลุ่มสักครู่หนึ่งนะครับ เข้ามาแล้วทักทายกันก่อนได้นะครับ พูดคุยกันก่อนได้ เข้ามาแล้วทักทายพูดคุยกันได้นะครับผม ขออนุญาตแชร์ไลฟ์สดแป๊บหนึ่งนะฮะ สวัสดีวันอาทิตย์นะครับนะฮะ สัปดาห์ที่ผ่านมากำไรกันหรือเปล่านะฮะ เทรดเป็นอย่างไรกันบ้าง วันนี้เราจะมาวิเคราะห์กราฟนะครับ เดี๋ยวรอเข้ามากันสักครู่นะฮะ ใครเข้ามาแล้วกด1ให้หน่อยนะครับ พิมพ์ทักทายกันนะฮะ นะครับ อันนี้จะเป็นโปรโมทงานสัมมนาสอนฟรีที่เชียงใหม่วันที่ 14 ตุลาคมนะครับ สอนฟรีที่โรงแรมแคนทารีฮิลล์นะฮะ ตรงแถวนิมมานเชียงใหม่นะครับ รับจำกัด 50 ที่นั่งเท่านั้นนะฮะ ใครเข้ามาแล้วทักทายพูดคุยกันนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาเทรดเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เริ่มสู้ในตลาดกันใหม่นะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์กราฟนะฮะ เพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ นี่ สัปดาห์ที่ผ่านมาตั้งแต่วันจันทร์เลยนะฮะ วันจันทร์ก็ ใครเข้าออเดอร์ตามก็เทรดทำกำไรกันได้ นะครับ นะฮะ แล้วก็สัญญาณของวันศุกร์ครับ ราคา sell นะฮะ ใครเข้า sell จำ ของสัญญาณวันศุกร์นะครับ จะเห็นได้ชัดเลยว่าราคานะฮะ ขึ้นมารับไม้ sell นะฮะ อาจจะเลยมานิดนึง แต่ก็ยังอยู่ในกรอบนะฮะ จากนั้นนะฮะ บอกแล้วนะครับว่าวันศุกร์ราคาจะร่วงลงมานะฮะ และก็ร่วงลงมาจริงๆนะครับ นะฮะ ไปดูการวิเคราะห์โพสต์หน้ากลุ่มย้อนหลังได้ สวัสดี7คนดูนะครับ เข้ามาฝากทักทายครับ ทักทายกันได้นะครับนะฮะ ทักทายกันได้นะครับ นะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ สวัสดี7คนดูนะตอนนี้นะครับ พร้อมกันหรือยังนะฮะ พร้อมกันหรือยัง ใครพร้อมแล้วกดเลข1ให้ผมหน่อย นะฮะ ใครพร้อมแล้วกดเลข1ให้ผมหน่อย นะฮะ เข้ามาแล้วพูดคุยกันได้นะครับผม เดี๋ยวเราจะเริ่มวิเคราะห์กันเลยนะฮะ วิเคราะห์ทองประจำสัปดาห์ ที่ 3 ตุลาคมนะครับ แล้วก็จะมีการวิเคราะห์ ในส่วนของข่าวด้วยว่าทิศทางข่าวจะเป็นอย่างไรน่ากลัวหรือเปล่านะครับ ก็เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็ได้วิเคราะห์ข่าวนะฮะ วิเคราะห์ข่าวไปแล้ววิเคราะห์ตามตัวเลขตามสถานการณ์ก็เข้าเป้าทุกอย่างนะครับ เข้าเป้าทุกอย่างนะฮะ ใครพร้อมแล้วกดเลข1หน่อยนะครับ ใครพร้อมแล้วกดเลข1หน่อยนะครับ สวัสดี8คนดูนะฮะ นะครับอันนี้ก็จะเป็นการโปรโมทงานสัมมนานะครับนะฮะภายในงานก็จะมีท้ายงานก็จะมีการเทรดร่วมกันนะครับในช่วงท้ายงาน นะฮะเทรดร่วมกันสวัสดีครับคุณปุ้ยนะฮะขอบคุณสำหรับเลข1นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มไลฟ์กันเลยวันศุกร์มีใครได้ sell กันบ้างสัปดาห์ที่ผ่านมามีใครเทรดได้กำไรกันบ้างนะฮะ ไม่กระตุกภาพเสียงชัดเจนขอบคุณมากครับนะฮะ สัปดาห์ที่ผ่านมาได้เทรดบ้างไหมฮะคุณแม็กนะฮะ ติด1640มีโอกาสลงมาถึงไหมคะพรุ่งนี้1640 1640นะครับ1640เดี๋ยวเรามาดูในตัวกราฟกันดีกว่าเดี๋ยวขอปิดเพลงก่อนนะฮะดูในตัวกราฟกันดีกว่า นะฮะ สวัสดี10คนดูนะตอนนี้นะครับผม คุณปุ้ยบอกว่าติดที่ราคา1640นะสวัสดีครับคุณนครนะฮะ1640มีอะไรเอ่ย1640อยู่ข้างล่างนี่เลย1640 1640 4539อ่ะแนวประมาณนี้นะครับสวัสดีครับคุณปริญญานะฮะคุณปริญญา1640เห็นตรงประมาณ1639ที่ผมขีดไว้ไหมครับ นะฮะ1639ที่ผมขีดไว้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น แนวราคาของสัปดาห์ก่อนนะครับถามว่าพรุ่งนี้1640จะลงมาถึงไหมนะครับ อันนี้เปิดใน time frame day 1นะครับ1640จะลงมาถึงไหม อันนี้ก็ตอบได้ยากครับเดี๋ยวต้องดูข่าวอีกทีนึงแต่ถ้าดูตามลักษณะกราฟนะฮะดูตามลักษณะกราฟพรุ่งนี้น่าจะลงมานะครับถ้าเกิดย่อลงมามีโอกาสลงมาถึงแค่ นะฮะมีโอกาสลงมาถึงแค่ราคาประมาณ45ถึง48นะครับ45ถึง48นะฮะ นะครับ ถ้าเกิดพรุ่งนี้ราคาร่วงลงมานะครับเนื่องจาก คุณปุ้ยนะฮะบอกว่าติดที่ราคา1640นะครับสวัสดีครับคุณไพจิตร นะฮะ พรุ่งนี้อาจจะลงมาถึงประมาณ48 45นะครับ นะฮะอาจจะไม่พรุ่งนี้ก็ได้อาจจะภายในสัปดาห์นี้นะครับก่อนที่ราคาจะกลับตัวขึ้นไปมันต้องลงมาก่อนถ้าดูตามแรงของแท่ง Day 1นะฮะดูตามแรงของแท่ง Day 1นะฮะแท่งเทียนมีโอกาสที่จะลงมาต่อได้อีก นะครับแท่งเทียนมีโอกาสที่จะลงมาต่อได้อีกนะครับ นะฮะเพราะว่า ไส้ของแท่งเทียนนะเห็นไส้ของแท่งเทียนไหมนะฮะ กับโอกาสที่จะลงมาต่อได้ประมาณ48นะฮะ ทำไมผมถึงให้48เพราะว่ามองลงมาครับปุ๊บ48กึ่งกลาง3ใน4ของแท่งเขียวปลายไส้ของแท่งแดงตรงนี้พอดีนะครับแล้วก็เป็นแนวรับในอดีตด้วยประมาณ48นะครับ ถ้าเกิดพี่ปุ้ยบอกว่าติด1640ก็อาจจะพิจารณา ดูสถานการณ์ตอนนั้นอีกทีนึงนะครับว่าแรงกราฟณตอนนั้นเป็นอย่างไรนะครับ นะฮะหรือว่าถ้าเกิดประมาณ48คัดได้ก็อาจจะคัดไปก่อนฮะหรือว่าถ้ารอได้ก็รอไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราต้องดูปัจจัยเสริมอีกทีหนึ่งว่ามันจะลงมาถึงอีกไหม นะครับเดี๋ยวเรามาดูข่าวกันดีกว่านะครับว่าแนวทางของข่าวจะไปในทิศทางไหน นะครับขอเปิดหน้าข่าวแป๊บหนึ่ง นะครับ Forex Factory นะฮะในการวิเคราะห์ข่าว บางท่านก็อาจจะใช้ เขาเรียกว่าอะไรนะ Investing ใช่ไหมฮะ Web Investing Web Investing ก็ดีนะฮะสวัสดีครับคุณเต้ นะฮะ ตัว Web Investing เนี่ยเขาก็จะวิเคราะห์ได้แม่นนะครับ แล้วก็จะมีการวิเคราะห์ของหลาย ๆ ท่านหลาย ๆ อาจารย์นะครับ ก็สามารถไปเลือกดูกันได้นะครับ แต่ผมก็ ไม่ค่อยดูเท่าไหร่ครับ ไม่ดูเลยเพราะว่าผมจะดู Forex Factory นะฮะเป็นหลักนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดดูหลาย ๆ อย่างนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเราก็คือความไขว้เขวนะฮะความลังเลนะครับ บางทีการวิเคราะห์ของเราถูกแล้ว แล้วก็ไปฟังไปอ่านคนนั้นคนนี้ บางทีมันเกิดความไขว้เขวกับตัวเราได้นะครับ จากประสบการณ์ที่อยู่ในตลาดมานะฮะไม่ว่าบทความวิเคราะห์จากใครอะไรมาก็ตามนะครับ ถ้าท่านแข็งเรื่องแนวรับแนวต้านอยู่แล้วนะฮะท่านก็สามารถตัดสินใจได้เองโดยง่าย ๆ เลยนะฮะไม่ต้องลังเล นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข่าวของ วันจันทร์ที่3พรุ่งนี้กันดีกว่า วันจันทร์ที่3นะฮะ พรุ่งนี้นะฮะโอ้โห Bank Holiday โอ้โหคู่เงินก็ปิดนะฮะคู่เงินปิดหลายคู่เลย นะครับ อ่ะมาดูในตัว กราฟ ตัว หน้าจอ iPad ก็จะมี Bank Holiday ของ AUD แล้วก็ของ CNY นี่ไม่ค่อยเทรดนะฮะ EUR นะฮะ German Bank Holiday นะครับ แล้วก็จะมีข่าวกล่องแดงนะฮะ3 ทุ่มพรุ่งนี้นะครับ ข่าวกล่องแดง3 ทุ่ม นะฮะ กดเข้าไปดูกัน นะเป็นข่าวตัวเลขนะฮะ เป็นข่าวตัวเลข ครั้งก่อนอยู่ที่ 52.8 นะฮะ คาดการออกมาประมาณ 52.5 คือคาดการออกมาว่าอาจจะอ่อน หรือว่าอาจจะต่ำกว่าครั้งก่อนนะครับ ถ้าต่ำกว่าครั้งก่อนนะฮะ ก็เป็นไปได้ว่าราคาทองคำอาจจะกลับขึ้นไปในช่วงข่าวขึ้น นะครับ ถ้าตัวเลขข่าวออกมาแบบนี้ นะครับ ถ้าตัวเลขข่าวออกมาแบบนี้นะฮะ ตัวเลขคาดการอ่อนกว่าตัวเลขครั้งก่อนนะครับนะฮะอ่อนกว่าอยู่ที่ 0.3 นะฮะอันนี้ใน การวิเคราะห์ของผมนะฮะ มองว่าพรุ่งนี้ราคาอาจจะลงมาก่อนนะครับ และในช่วงข่าวออกตอน3 ทุ่ม ราคาอาจจะดีดกลับขึ้นไปได้นะครับ พรุ่งนี้ราคาอาจจะลงมาก่อนนะครับ แล้วในวันถัดไปฮะ ในวันถัดไปวันที่4นะฮะ ในวันที่4โอ้ วันที่4ก็จะมี AUD นะฮะ AUD กล่องแดงนะครับ AUD กล่องแดง กระตุกนะฮะคุณแม็ก สวัสดีครับคุณรัชนีนะฮะ กระตุกตอนนี้โอเคหรือยังนะฮะ วันที่ 4 ก็มีข่าว USD นะฮะ ช่วงเวลา 2 ทุ่ม 15นะฮะ กับ3 ทุ่ม นะครับ3 ทุ่ม โอ้นะมีข่าวประมาณช่วง2 ทุ่มของวันอังคาร นะครับ วันอังคารนะฮะ ก็เป็นข่าวตัวเลขเช่นเคย นะฮะตัวเลขของวันอังคารนะฮะ ตัวเลขครั้งก่อนนะฮะ อยู่ที่ 11.24 นะครับแล้วก็ตัวเลขคาดการณ์อยู่ที่ 11.35 คาดการณ์ออกมาสูงกว่านะครับอาจจะเป็นปัจจัยให้ราคาทองคำ ลงมาได้ในวัน อังคารนะครับในวันอังคารที่ 4 อาจจะทำให้ราคาร่วงลงมาต่อได้อันนี้ต้องรอดูตัวเลขข่าวที่ออกมาที่แท้จริงก่อนนะครับบางทีตัวเลขอาจจะออกมาแบบหลอกก็ได้นะฮะออกมาเหมือนจะลงแต่ขึ้นก็มีนะครับในวันถัดไปนะฮะวันพุธที่ 5 ครับวันพุธที่ 5 ก็จะเป็นนิวซีแลนด์ช่วง 8 โมงเช้านะฮะก็มี all day นะ OPEC meeting นะฮะ อันนี้เป็นของวันพุธนะฮะ all day นะครับ แล้วก็มี USD ตอนโหเป็น non farm เล็กนะฮะตอน 1 ทุ่ม 15 วันพุธนะฮะ 1 ทุ่ม 15 กับ 3 ทุ่ม 1 ทุ่ม 15 นะฮะเป็นตัวเลขนะฮะครั้งก่อนอยู่ที่ 132 นะฮะคาดการณ์อยู่ที่ 200K นะฮะก็ถ้าดูตามตัวเลขคาดการณ์ก็มีโอกาสที่ราคาทองคำนะครับ นะฮะราคาทองคำอาจจะนะฮะ ราคาทองคำอาจจะลงมาได้นะครับนะฮะ นะครับ นะฮะถ้าดูตามตัวเลขคาดการณ์นะครับราคาอาจจะลงมาก่อน นะครับ ช่วง 3 ทุ่มก็ ไม่มีตัวเลขคาดการณ์ครับอันนี้ก็จะเป็นข่าว นะฮะข่าวของวันพุธ แล้วก็พฤหัสศุกร์นะฮะพฤหัสศุกร์ก็ จะมี กล่องส้มนะครับกล่องส้ม ตั้งแต่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไป นะครับตั้งแต่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปสวัสดี14คนดูครับเข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะฮะ สวัสดีครับคุณ อิทธิยานะฮะ นะครับ วันพฤหัสนะครับช่วงเวลา 1 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไป โอ้โห ตัวเลขคาดการณ์ออกมานี่คือแบบราคาอาจจะลงไปต่อ นะครับตัวเลขคาดการณ์ออกมาตั้งแต่วันพุธเลย นะฮะถ้าดูตามตัวเลขคาดการณ์ราคาอาจจะลงไปต่อได้ นะครับเพราะฉะนั้นนะฮะพรุ่งนี้อาจจะถือไม้ sell ก่อนให้ sell ลงมารับออเดอร์ buy ข้างล่างดีกว่าเดี๋ยวเราจะตั้งออเดอร์ buy ไว้ข้างล่างจุกๆนะฮะ ส่วนวันศุกร์นะฮะวันศุกร์ที่ 7วันศุกร์ที่ 7 ก็ยังมีโอ้โห USD ตั้งแต่ตี 4ตี 5เลยนะครับ USD กล่องส้มตั้งแต่ตี 4ตี 5อ่ะไม่เป็นไรก็จะมี non farm นะฮะวันศุกร์เป็น non farm ก็อันตรายเหมือนกัน นะฮะ non farm ดูตรงนี้แล้วนะฮะจากตัวเลขคาดการณ์นะฮะวันศุกร์ อาจจะดีดกลับขึ้นไปได้ช่วงข่าว non farm นะครับ วันศุกร์ราคาทองคำอาจจะดีดกลับขึ้นไปได้ช่วงข่าว non farm ก็เห็นอย่างนี้แล้วนะครับพรุ่งนี้นะฮะควรที่จะนะฮะ sell ลงไปก่อน นะครับ นะฮะพรุ่งนี้อาจจะ sell ลงไปก่อนแล้วก็อาจจะรอเข้า buy ข้างล่างนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะส่งราคาเข้า buy ประมาณช่วง8โมงเช้า9โมงเช้าอีกทีหนึ่งนะครับแต่เนี่ยเราแค่ดูข่าววิเคราะห์ข่าวอยู่เดี๋ยวเราจะมาดูในตัวกราฟกันต่อนะฮะ ว่าตัวกราฟจะไปอย่างไรอ่ะมาดูที่ตัวกราฟกันดีกว่าใน time frame day 1นะฮะใคร ดูตามในโทรศัพท์ตัวเองได้ก็จะยิ่งดีเลยฮะ ใน time frame day 1นะฮะ ใครมาไม่ทันก็ ดูย้อนหลังได้นะครับ time frame day 1นะฮะจะเห็นได้ชัดว่านะฮะ แท่งแดงของวันศุกร์เนี่ยทิ้งไส้ลงมานะครับแท่งแดงของวันศุกร์ทิ้งไส้ลงมาใครที่เข้าออเดอร์ตามสัญญาณฟรีหน้ากลุ่มนี้วันศุกร์ก็เก็บกำไรกันไปนะครับไม่แน่ใจนะฮะว่าราคา ปิด TP กันที่เท่าไหร่นะครับแต่ในกลุ่ม VVIP ที่ส่งให้ก็ปิดกำไรกันที่ประมาณ 1660 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาและเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาตั้งแต่วันจันทร์ครับก็เก็บกำไรกันขึ้นมาครับกำไรกันทุกวันนะครับสำหรับกลุ่ม VVIP นะฮะ ส่วนนะฮะ วันพรุ่งนี้นะครับ ถ้าดูจาก นะฮะถ้าดูจาก ไส้แท่งเทียนที่เหลืออยู่นะ ที่ลงมาณตอนนี้นะครับราคามีโอกาสที่จะ ลงมาได้อีกนะครับถามว่าจะลงมาถึงไหนนะครับราคาแรกที่ควร พิจารณาเลยก็ประมาณ1653นะครับ1653อาจจะเป็นไม้ที่พิจารณารอเข้าบาย นะครับอาจจะเป็นไม้ที่รอเข้าบายถ้าลงมาไม่ถึง1653ไม่เป็นไรนะฮะแต่ถ้าลงมาถึง1653แล้วแน่นอนแล้วครับราคาถัดไปก็ประมาณ48นะฮะราคาประมาณ48นะครับนะอาจจะไซด์เวย์อยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยฮะทั้งสัปดาห์เลยนะฮะวันพฤหัสศุกร์นะฮะก็จะมีข่าว Non-Farm นะฮะอาจจะทำให้ราคา sideway เพื่อที่จะรอข่าวได้พอข่าวออกมาปุ๊บตามที่ผมวิเคราะห์ใน เว็บ Forex Factory เมื่อกี้นะครับเกี่ยวกับ ตัวเลขของข่าวนะครับวันศุกร์นะฮะวันพุธพฤหัสนะฮะ พุธพฤหัสราคาอาจจะ ตั้งแต่วันจันทร์เลยแหละจันทร์อังคารพุธพฤหัสนะฮะราคาอาจจะไหลลงมาก่อน นะครับราคาอาจจะไหลลงมาก่อนนะครับแล้ววันศุกร์นะฮะ Non-Farm ตัวเลขอาจจะดีดขึ้นไปนะครับตัวเลขอาจจะดีดขึ้นไปนะฮะ เลขอาจจะดีดขึ้นไป ถามว่าจะกลับเทรนจริงๆนะฮะราคาต้องมา test ตรงนี้ก่อนนะฮะ1690หรือประมาณ1680ก็ได้เดี๋ยวผมให้1680อีกหนึ่งราคา1680ประมาณนี้ เนี่ย8079นะฮะประมาณนี้นะครับถ้าราคา กลับขึ้นมานะฮะและจะทะลุขึ้น เป็นเทรนขาขึ้นกลับขึ้นไปนะฮะจะต้อง test ประมาณ1680ก่อน นะครับ test 1680แล้วก็ย่อก่อนย่อประมาณ 2-3 แท่งใน time frame 1ชั่วโมงนะครับจากนั้นราคาถึงจะดีดมาประมาณ1690นะครับนะฮะก็ต้องรอดูกันนะฮะเพราะว่ามีข่าว Non-Farm นะครับนะฮะ อ่ะอันนี้ใน time frame ใน1จากนั้นมาดูใน time frame 4ชั่วโมงโอ้โห มีใครรู้ตรงนี้บ้างนะฮะมีใครรู้ตรงนี้บ้าง นะครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ นะทักทายนะครับกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับหรือว่ารอติดตามบทวิเคราะห์พรุ่งนี้เช้าก็ได้นะฮะบทวิเคราะห์ฟรีมีเฉพาะวันจันทร์ถึงวันจันทร์และวันศุกร์เท่านั้นนะฮะส่วนใครอยากได้แบบ ทุกๆวันนะฮะก็สามารถเข้ากลุ่ม VVIP ได้นะครับอ่ะถ้าดูจากตรงนี้นะฮะ ใน time frame 4 ชั่วโมงนะฮะ คนที่เรียนกับผมนะฮะจะรู้เลยว่านะฮะแท่งเขียวกับแดงตรงนี้บ่งบอกอะไร นะฮะแท่งเขียวกับแดงตรงนี้บ่งบอกอะไรนะครับ นะฮะอันนี้ไม่ชัดเจนฮะแต่ใน time frame 4 ชั่วโมงนะฮะเนื้อเท่ากันนะฮะ นะครับและแท่งแดง ปลายยาวกว่านะครับมีโอกาสที่พรุ่งนี้นะฮะรอเลยครับ1653นะฮะรอรับที่1653เป็นราคา buy ราคาแรกนะฮะราคา buy ราคาแรกอาจจะ sell ลงมาก่อนนะครับพรุ่งนี้แนะนำให้ sell ลงมาก่อน นะฮะ sell ลงมาเพื่อจะรับออเดอร์ buy ที่ประมาณ1653นะครับนะฮะ นะครับ ใครที่ไม่เข้าใจที่ผมวิเคราะห์ก็สามารถไปดูย้อนหลังของเมื่อสัปดาห์ก่อนได้นะครับจากนั้นราคาลงมาประมาณ1653แล้วนะฮะราคารับถัดไปอยู่ที่ประมาณ1648นะฮะเป็นราคารับเพื่อที่จะเข้า buy ต่อไปนะฮะและราคาถัดลงมาก็ประมาณนี้เลย นะฮะ4845นะฮะ53 48 45ราคาประมาณนี้อันนี้ใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับใน time frame 4 ชั่วโมง เดี๋ยวขอย่อ time frame หน่อยโอ้โห เห็นตรงนี้แล้วมันไม่ใช่อะไรนะฮะ40ก็อาจจะถึงนะครับสำหรับพี่ปุ้ยนะที่ติดราคา1640รอไปก่อนฮะรอได้รอไปก่อนเพราะว่า ในตัว time frame 4 ชั่วโมงครับพรุ่งนี้ราคากลับลงมาได้เผลอๆอาจจะถึง40นะครับภายในวันพรุ่งนี้เลยก็ได้ นะฮะ นะครับแต่ส่วนตัวผมมองว่ากราฟน่าจะรอข่าว Nonfarm วันศุกร์อาจจะมีการ sideway อยู่ในโซนราคา ประมาณ1680กับ1640นะครับ โอ้เยอะอยู่นะ8040อันนี้มันเป็นกรอบใหญ่ อ่ะ อันนี้ใน time frame 1 ชั่วโมงมาดูใน time frame 1 ชั่วโมงกันดีกว่านะครับ โอ้โห ใครที่ดูเป็นฮะแบบนี้ฮะปื๊ด ปื๊ด นะฮะ นะฮะอินเทอร์เน็ตกระตุกนะฮะวันนี้ขออภัยด้วยนะฮะ โอ้โหอันนี้ชัดเจนเลยฮะ ชัดเจนแล้วฮะพรุ่งนี้ควร sell ลงมารอรับ buy กันก่อนดีกว่า นะครับยังไม่ควรเข้า buy ณราคานี้ ยังไม่ควรเข้า buy ณราคานี้นะครับให้รอก่อนนะฮะ ให้รอก่อนถ้ามันขึ้นไป ปล่อยมันขึ้นไปก่อนไม่ต้องเสียดายนะครับถ้ามันขึ้นไปปล่อยขึ้นไปก่อนไม่ต้องเสียดายรอรับราคาประมาณ53ดีกว่านะครับ53 48 45ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดมันลงมาถ้ามันขึ้นไปอย่าเสียดายฮะ นะครับนะฮะมีโอกาสให้ทำกำไรได้หลายครั้งนะครับ ส่วนมากคนที่แพ้จากการเทรดส่วนมากจะโลภนะฮะ โลภนะฮะกำไรไม่ได้ดังใจก็ เข้าออเดอร์โดยขาดเหตุผลนะครับ นะฮะในการเข้าออเดอร์นะฮะทุกๆท่านนะฮะควรมี3ถึง4ปัจจัยในการเข้าออเดอร์ทุกๆครั้งนะฮะปัจจัยแรกเป็นไปตาม trend line นะเป็นไปตาม trend line ปัจจัยที่2นะฮะ อยู่ในโซนแนวรับแนวต้านนะฮะปัจจัยที่3นะฮะ แท่งเทียนเกิด price action นะฮะ หรือว่าอะไรต่างๆนะฮะหรือว่าปัจจัยที่4นะฮะแนวโน้มข่าวตัวเลขออกมาราคาข่าวอาจจะขึ้นยิ่ง4ปัจจัยก็ยิ่งชัดเจนนะฮะในการเข้าออเดอร์ถึงแพ้เราก็แพ้ตามระบบแต่ส่วนมากถ้าเกิดท่านมีปัจจัยในการเข้าออเดอร์มากกว่า 3-4 เหตุผลมากกว่า 3-4 ปัจจัยในการออกออเดอร์แต่ละครั้งนะฮะแน่นอนว่าออเดอร์ของท่านนั้นมีโอกาสที่จะได้กำไร นะฮะ 80% เลยนะอีก 20% ที่ไม่ได้กำไรส่วนมากจะทนรอกำไรไม่ได้นะครับ นะฮะ คนใหม่ๆนะครับส่วนมากมักจะทนรอกำไรไม่ได้นะครับฟ้าปุ๊บปิดปั๊บนะฮะอันนี้คือข้อเสียนะฮะแต่ก็คือข้อดีอยู่ตรงที่ว่าบางทีเวลากราฟลากไปนะฮะ ท่านก็เก็บกำไรได้ก่อนและท่านสามารถทำกำไรได้อีกรอบหนึ่งนะครับแต่ว่าข้อเสียคือแทนที่จะทนรอกำไรได้มากกว่ากลับกลายเป็นทนรอกำไรได้น้อยกว่าเดิมนะครับแต่ไม่เป็นไรฮะปิดกำไรยังดีกว่าปิดขาดทุนนะครับไม่ต้องไปเสียดายมันในตลาด Forex เราสามารถหากำไรได้อีกหลายๆครั้งนะครับ นะฮะ สวัสดี14คนดูนะปัจจุบันนี้นะครับ มาถึงตรงนี้ครับมีใคร สงสัยอย่างไรบ้างพรุ่งนี้ก็ไม่มีอะไรมาก นะฮะ นะครับ ส่วนตัวผมมองไว้ที่ประมาณ 45 นะครับผมถึงจะเข้าบายนะฮะ รอดูก่อนว่ามันจะเทส53หรือเปล่าพรุ่งนี้จะพิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะฟังมาตรงนี้แล้วใครเข้าใจกดเลข9ให้ผมหน่อยครับ ถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวผมพูดซ้ำอีกทีนะสวัสดีครับคุณจูนะฮะคุณ WSJ คุณแซมนะฮะคุณพัชระนะครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชม16คนดูนะตอนนี้สวัสดีนะครับ นะฮะใครเข้าใจแล้วกดเลข9ให้ผมหน่อยใครไม่เข้าใจเดี๋ยวผมอธิบายซ้ำอีกทีหนึ่งนะฮะพอดีวันนี้เน็ตมีปัญหาด้วยครับกระตุกนะฮะ ขอบคุณสำหรับเลข9นะครับพี่ปุ้ยนะฮะยังคงถือรอได้นะครับ1640นะครับ นะฮะพรุ่งนี้ข่าวออกมาก็อาจจะเขียวขึ้นไปนิดนึงแล้วอาจจะกลับตัวโค้งลงมานะฮะอาจจะเขียวไปก่อนเขียวขึ้นไปก่อนแล้วกลับตัวโค้งลงมานะฮะแนะนำให้ถือรอดีกว่าขอบคุณสำหรับเลข9นะฮะคุณแม็กคุณรัชนีนะครับขอบคุณสำหรับเลข9นะฮะใครไม่เข้าใจเดี๋ยวผม อธิบายซ้ำให้อีกรอบหนึ่งก็ได้ขอบคุณสำหรับเลข9ครับคุณจูนะฮะ คุณวิไลวันนะฮะคุณแม่นะฮะเดี๋ยวขอ งานสัมมนานะฮะวันที่ 14 ตุลาคมนะฮะเป็นวันหยุดพอดีวันศุกร์ด้วยนะครับก็ที่โรงแรมแคนทารีฮิลเชียงใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ลงทะเบียนไว้ในกลุ่มนะฮะใครที่สนใจไปเรียนได้เรียนฟรีนะครับพบปะพูดคุยกันก็จะมีการเทรดท้ายชั่วโมงด้วยนะฮะนะครับสุดท้ายการสอนเราก็จะเข้าออเดอร์ร่วมกัน นะครับ นี่ฝากด้วยเดี๋ยวผมจะเอาลงหน้ากลุ่มสัปดาห์ที่ผ่านมามีใครได้กำไรจากการเทรดบ้างครับนะฮะมีใครขาดทุนจากการเทรดบ้างครับ นะฮะ ทุกๆครั้งนะครับที่ขาดทุนจากการเทรดนะฮะแนะนำนะครับควรหาเหตุผลว่าทำไมครั้งนี้ถึงแพ้ทำไมครั้งนี้ถึงขาดทุนนะครับแล้วก็เก็บเหตุผลเนี่ยไปแก้ไขในครั้งต่อๆไป นะครับขอบคุณสำหรับเลข9นะฮะคุณ1นะฮะ สวัสดีครับคุณ สุริศานะฮะ อ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะครับนะฮะ นะครับอ่ะ มีใครยังไม่เข้าใจอีกไหมฮะมีใครยังงงอยู่บ้างกับการวิเคราะห์วันนี้นะครับ นะฮะช่วงที่เป็น Non-Farm นี่คือน่าเบื่อนะฮะ เอาจริงๆเลย ช่วงที่เป็นข่าว Non-Farm เนี่ยคือน่าเบื่อมากๆนะฮะเพราะว่ากราฟมันไม่ค่อยวิ่งนะถ้าวิ่งก็วิ่งแรงเลยบางทีวิ่งแรงจนไม่มีโอกาสได้เข้าออเดอร์จนไม่มีโอกาสได้ทำกำไรเลยบางทีความโลภของตัวผมก็ยังมีอยู่นะฮะบางทีก็รู้สึกเซ็งเพราะว่าไม่ได้เข้าออเดอร์นะครับแต่ไม่เป็นไรนะฮะ ช่วงที่เป็น Non-Farm น่าเบื่อมากแต่ช่วงที่ปกติที่ไม่มีข่าว Non-Farm ก็เทรดสบายๆนะฮะ ตามแนวรับแนวต้านทั่วไปนะฮะ แต่จากการวิเคราะห์ข่าวคือสรุปคือพรุ่งนี้ลงมาก่อนนะครับพรุ่งนี้รอให้ราคาลงมาประมาณ1653ก่อนถ้าไม่ลงมาไม่ถึงไม่เป็นไรนะครับกราฟอาจจะโค้งตัวขึ้นไปแล้วกลับลงมามีใครสงสัยจะถามตรงไหนเพิ่มเติมไหมครับ มีใครสงสัยจะถามตรงไหนเพิ่มเติมหรือเปล่านะฮะพูดคุยกันได้นะครับวันนี้เวลาเหลือๆวันนี้ไลฟ์ไวมากสวัสดีครับแม่เปิ้ลนะฮะ ถ้าเข้าใจกันหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะจบไลฟ์นะฮะ นะครับ มีใครติดออเดอร์ตรงไหนก็สอบถามได้นะครับ ว่าควรรอไหมควร cut ไหมหรือว่าอย่างไรนะฮะใครติดออเดอร์ตรงไหนสอบถามกันได้ นะครับสวัสดีครับคุณโชติพัฒน์นะฮะ สวัสดีนะครับ นะฮะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับเข้ามาฟังไม่ทันสามารถดูย้อนหลังได้นะฮะหรือว่าใครอยากให้ผมวิเคราะห์ซ้ำอีกครั้งหนึ่งกดเลข1ก็ได้นะครับ ถ้ามีเลข1หลายๆคนเดี๋ยวผมอธิบายซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับหรือใครอยากให้สอนตรงไหนก็บอกได้นะครับนะฮะใครอยากให้สอนตรงไหนก็บอกได้นะฮะแล้วก็พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เช้านะฮะทุกๆวันจันทร์และวันศุกร์นะผมจะมีการวิเคราะห์ฟรีนะวิเคราะห์ เฉพาะจันทร์ถึงศุกร์นะครับหน้ากลุ่ม Facebook กลุ่มนี้นะครับก็ช่วงเวลาประมาณ 8-9 โมงเช้าก็เข้ามากดดูตรงที่ผมปักหมุดไว้ข้างบนได้ นะครับ8ไม่เกิน9โมงเช้าบางวันก็อาจจะเลท9โมงมาหน่อยเพราะว่าบางทีกราฟมันยังไม่ชัดต่อการวิเคราะห์นะครับนะฮะ เวลาที่วิเคราะห์กราฟชัดที่สุดของผมก็ประมาณ 8-9 โมงเช้านะครับเพราะบางที7ช่วง6โมง7โมงบางทีมันยังวิเคราะห์ไม่ได้นะฮะกราฟมันยังไม่ชัดเจนนะครับ ก็ต้องรอกันไปนะฮะ ก็นั่นแหละฮะสัปดาห์นี้สัปดาห์ที่ของจันทร์ที่3ตุลานี้ก็มีข่าว Non-Farm วันที่7วันศุกร์ที่7นะครับอย่างไรก็วันศุกร์อาจราคาอาจจะดีดกลับขึ้นมาและเผลอๆ Non-Farm วันศุกร์ราคาอาจจะขึ้นไปสูงกว่าเดิมก็ได้เรียบร้อยนะฮะก็วันนี้นะฮะก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมไลฟ์สดนะฮะอย่างไรก็ตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก็ใครมาไม่ทันไปดูย้อนหลังได้สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขออนุญาตลากันไปก่อนเดี๋ยวไว้พบเจอกันใหม่อาจจะประมาณวันพุธนะครับถ้าไม่วันพุธก็วันศุกร์นะฮะวันพุธและศุกร์นะฮะจะพยายามไลฟ์สดประมาณช่วงวันอาทิตย์กับพุธกับศุกร์นะฮะประมาณ3วันนี้ต่อสัปดาห์นะครับจะพยายามกลับมาพบเจอพี่ๆทุกท่านนะครับเนื่องจากหายไป2เดือนนะฮะไอไม่หยุดเลย นะครับตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นนะฮะคนดูก็ลดลงไปเยอะมากจากเมื่อก่อนนี้ก็100คนนะฮะ80 90คนขึ้นไปตอนนี้ก็ลดลงเยอะไปมากนะฮะฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็ ตรงไหนที่ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็มี ส่วนไหนที่แนะนำก็แนะนำมาได้นะครับสังคมเรียนรู้แห่งการแบ่งปันนะครับนะฮะวันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่ นะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย นะฮะ